สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกะเลยด้วยนี่ครับ นี่กับผม Asiakung จากช่องแสงนะครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาดู map ที่แบบ easy ไม่ easy หรอก แต่ว่าเป็น map ที่แบบสนุกใช้ได้เลยนะครับ ออกเกมเข้าใหม่ แต่ว่าพอออกเกมเข้าใหม่ปุ๊บมันจะ คงรู้นะมันไม่ save นั่นแหละครับ โอ้ย ไปไง โอเคครับ ขออภัยนะครับ เฮ้ยพื้นหาย เย้ ไม่ใช่ เขาจะให้อันนี้มาครับ นี่ กาวิตี้อะไรประมาณนี้ ให้มาเยอะอยู่ go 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 ขารู้ว่าเราต้องไป เพื่อที่จะช่วยหมู่บ้านหนูครับนี่ เฮ้ยเพื่อน เราจะตามถึงเพื่อนที่เข้ามาก่อนเราได้แล้ว อ้าวทำไมเริ่มใหม่ไม่ได้ checkpoint เออเนาะ ดันโง่ไปลืม checkpoint โอเคครับ ถึงตรงนี้แล้ว เราก็มาตรงนี้ไกมันดีๆโอ้โหกะเลยอ้าวเฮ้ย อะไรเนี่ย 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 นี่ นี่ เนี่ยต้องกดด้วยใช่ไหมนะ เนี่ย ไม่นั่นไงว่าแล้ว ในเมื่อเราวิ่งเร็วแบบนี้แล้วก็ ยาจะ ได้ด้วย นี่กระโดดมาข้ามทีละ3อันเลย เอาเฮ้ย เดี๋ยวทำไมปุ่มกระโดดมันเป็นแบบนี้ เอ้ยต้องวิ่งไปอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ไม่ทำไม แปลกๆตอนแรกเริ่มเล่นไปแล้วทำไมมันมีอะไรแชทอินดิตอะไรนะ ไป เราต้องช่วยหมู่บ้านนู้นไม่ได้อย่าเพิ่งท้อ เอือท้อแล้วพอแล้วไม่ใช่ โอเคครับ มาที่โน้ตตัวนี้ ไปที่เบอร์2ไม่ถึงไหมไม่ถึง โอเค เรา ชอบมากเลยแบบนี้ ชอบมากแบบนี้ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โห ดูดิ5 Robux โอโม please no no ฟังดีๆนะ ไอ้นูบ และตัวที่มาจาก Friday Funkin no โอเค ผมไม่รู้เรื่อง Friday Funkin ไม่เคยเล่นแหละ อ้ายแกเอง เกือบได้แล้ว อ้าว เฮ้ย checkpoint หนึ่งมันเป็นอะไรเนี่ย เกมถือว่าทำออกมาดีแต่ว่า checkpoint ถือว่า เน่ามาก ต้องพยายามอย่าตาย ตรงนี้ไม่รู้คืออะไรนะ อ๋อ หนูปลดกัน เอาเฮ้ย ทำไมมันล่องหนนะ ทำไมเขาปั้นโมเดลล่อง อ้าว แล้วทำไมไม่ checkpoint อีมันจะเปิดเสียงฟัง เพลงอิลูมินาตินูบ อีพิก มี beat มาให้ด้วย เย้ แบตลงหมด ขออภัยนะครับแป๊บนึงนะครับ แบต น้องผมบอกเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์แต่ว่าไม่ติดลิขสิทธิ์ เหมือนลิง ข้าคือราชานู ไอ้พวกจอกข้าคือราชานู โอ้แฟรี่เกมมา ผมต้องใช้วิชา อิลูมินาติท่านผู้ชม โอ้โห ไม่นะโอ๊ยแล้วทำไมมันต้องมาอยู่ที่เดิมด้วย แล้วตรงไหนเนี่ยที่มันแบบเช็ค โอเคเพลียมากกับเกมนี้ เปรี้ย ต้องมีซื้อใช่ไหมนะ เดี๋ยว เดี๋ยว double jump เดี๋ยว เดี๋ยวนะ double jump ชัดเจนละ โอเค double jump มีอันนึง เอ้ย ทำไมน้องผมมันทำได้ เพลงสุดยอด เป็นเพลงที่มีแต่คนชอบ ฟังไว้นะครับ เล่นเพลินลืมดูเวลาเลย เอาเฮ้ย What the โอเค ผมเพลียมากกับเกมนี้ ปิดเพลงดิ Full screen เปิดก่อนโอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เฮ้ย มีแอดมินฟรีด้วยลืมดู บายครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า